เล่าให้ฟังหน่อยครับที่นี่มีอะไรครับ
ค่ะจากร้านเป็นลาวเขาใหญ่แล้วก็หัวหินค่ะตำไหลบัวค่ะ ใส่หมูยออันนี้เป็นตำไทยนะคะไม่ได้ใส่ปลาร้า
ใส่ ปลาร้าป่ะ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
มันขาดความนัวรสชาติ
คือจริงๆเรามีปลาร้าอยู่แต่เราไม่มั่นใจว่าท่านจะทานได้ไหมค่ะ
ใส่เลย
ใส่เลยโอเคจัดไปค่ะ จัดไปเลยค่ะน้อง
ที่อาหารภาคอีสานทั้งทีไม่มีปลาร้าได้ยังไง
ไม่เป็นใส่ไม่ได้ค่ะใส่เลยใส่เลยเดี๋ยวให้ท่านลอง
นี่คือความหลากหลายของอาหารไทยซึ่งในแต่ภูมิภาคเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกัน
ใช่
นะครับเป็นเสน่ห์เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ
ไปช่วงเที่ยงท่านทานอาหารมาหรือยังครับ
ทานแล้ว
แต่ทานได้อีกใช่ไหมครับ
จริงๆถ้ารู้ก่อนอย่างนี้ไม่ทานแล้วตอนเที่ยง
ต้องมีข้าวเหนียวด้วย
ผมเพิ่งเริ่มกินปลาร้าเนี่ยตอนอายุสี่สิบ
โอ้ ทำไมเริ่มช้าจังคะท่าน
ตอนแรกไม่กล้ากิน
โอ้
พอกินไปกินมานับแต่นั้นนี่ต้องใส่ปลาร้าตลอด
ของดีนะคะ
นะครับ รสชาติมันจะนัวอร่อยมาก
ใส่ เดี๋ยวไว้ ลองนะคะ
ใส่ปลาร้าเรียบร้อยนะครับ
ในในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยต้องมีอาหารอีสานประมาณสองมื้อ
โอ้
นะครับ
มิน่าล่ะ ร้าน มิน่าอาหารอีสานถึงแบบขายดิบขายดีค่ะ
อร่อยมากครับรสชาตินัว
ขอบคุณมากค่ะท่านขอบคุณค่ะ
มีกลิ่นปลาร้าที่ถือว่าหอม